มาต่อกันที่ประเด็นทางการเมืองกันบ้างค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวเกี่ยวกับวันยุบสภาที่คาดการว่าจะเกิดขึ้นในวันที่
<chuckles>
20 มีนาคมนี้
ครับ
เมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีแสดงสปิริตนะคะหลังจากออกโรงพยาบาลได้เพียงแค่วันเดียวเดินทางเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล
อืม
นักข่าวก็ถามถึงอาการว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถามถึงเรื่องของการยุบสภาเนี่ยแหละนะคะแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกบอกเพียงว่ายังไม่ขอพูดถึงแม้จะยอมรับว่าเวลาที่จะยุบสภานั้นงวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะเพราะว่าสภาก็จะทำหน้าที่ถึง 23 มีนาคมนี้
ครับ
แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาของการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆนะคะแต่ก็ยังต้องรอความชัดเจนเรื่องของการประกาศวันยุบสภาอย่างที่คุณวรพัฒน์บอกไปเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีส่วนอาการมือขวาอักเสบจากการติดเชื้อของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านนายกยืนยันว่าอาการป่วยเนี่ยไม่กระทบต่องานราชการและแผนการลงพื้นที่หาเสียงแน่นอนค่ะแม้ว่าจะเพิ่งได้รับอนุญาตให้กลับ
อืม ครับ อืม นายก ครับ
40 กว่าเรื่องเหมือนเดิม
พักรักษาอาการที่บ้านได้
นะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง
หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ปลายปีของรัฐบาลใช่ไหม หลายเรื่องก็จำเป็นต้องเร่งรัดในการเข้ามาเพราะนายกก็เป็นห่วง
ด้วยอาการมือขวาอักเสบจากการติดเชื้อ แต่ว่าผ่านไปเพียงแค่วันเดียว
ว่าหลายเรื่องเนี่ยมันจะติดค้างนานเพราะว่าเป็นช่วงของการเลือกตั้งด้วย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีก็แสดงสปิริตเดินทางมาร่วมประชุมคณะรัฐมนตรี
นะแล้วกว่าจะได้รัฐบาลมาเพราะอะไรก็ตามที่สามารถที่จะดูแลได้ ก็รัฐบาล
โดยเปิดเผยถึงอาการป่วยล่าสุดว่า
โดยทั้งสี่ก็จะดูแลให้ก็คือว่า
มือบวมน้อยลงแต่ว่ายังมีอาการอ่อนเพลียบ้างเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับเนื่องจากว่าไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
ก็ต้องไปหารือ นะครับกับกระทรวง วันนี้เรื่องหลักๆมีหลายเรื่องนะหลายเรื่องเดี๋ยวทาง โฆษกจะทราบแต่เรื่อง
และต้องระมัดระวังในเรื่องของความสะอาด
ที่นายก ให้ไปดูแลไปกำหนด
เนื่องจากว่ายังมีแผลคาดว่าประมาณสัก
เรื่องเร่งด่วนก็คืออะไรแล้ว
1-2 สัปดาห์จะสามารถถอดอุปกรณ์ต่างๆออกแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติได้
เส้นที่สายเราขวัญใช่ไหม ไม่ต้องไปมาเองด้วยใช่ไหม แล้วก็ดูจากที่เขารายงานขึ้นมาแล้วก็ไปทำตัวเอง
ยืนยันว่า อาการป่วยครั้งนี้ไม่กระทบต่อการทำงานและแผนการลงพื้นที่หาเสียงเช่นที่มาร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีตลอดการประชุมก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าการลงพื้นที่อาจจะต้องปรับให้มีความเหมาะสมมากขึ้นเท่านั้น
แล้วพบประชาชนในพื้นที่สองจังหวัดหรือสามจังหวัดตรงนั้นแหละขอมา มันเป็นประมาณปี 67 เพราะนี่มัน ทิ้งไว้นานมันเดือดร้อน นะ ก็เลยอนุมัติงบประมาณก็ไม่มากนักนะ อันนี้ไม่ได้เพื่ออะไรทั้งสิ้น
ฟังประเด็นนี้จากท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ก็ระวังตัวมันก็ไม่เป็นไรมั้งคุณหมอบอกไม่เป็นไรหรอกเพียงแต่ระวังแล้วอย่าตรากตรำอย่าใช้มือมากนักก็ให้พักแขนไว้หน่อยนะจ๊ะขอบคุณที่เป็นห่วง ก็ไม่กระทบหรอกกระทบอะไรล่ะฮะ ก็การเมืองก็คือการเมืองการ ราชการก็ราชการการเมืองก็ผมก็ทำกับทั้งราชการและการเมืองก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักหรอกนะเพียงแต่ว่าก็ต้องไปพบประชาชนด้วยอะไรด้วยใช่ไหมอันไหนที่ไปได้ก็ไป แล้วก็เพียงแต่ว่าต้องระวังตัวเองไว้หน่อยนึงนะ ก็ขอบคุณนะเพราะชนก็เวลาไปหาก็มาเจอกันเยอะเนาะ ก็เพียงแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังหน่อยระวังให้นายกแค่นั้นเองนะจ๊ะก็อยากไปเยี่ยมไปเยือนอยู่แล้วล่ะนะ เขาว่าประมาณนั้นนะประมาณถ้าดีก็สัปดาห์นี้ถ้าไม่ดีก็สัปดาห์หน้าอีกอาทิตย์ให้แผลมันปิดนะก่อน ไม่งั้นเชื้อโรคมันจะเข้าไปข้างในก็ทำความสะอาดทุกวันเลยนะเช้า ก็เซ็นได้ไง พอจริง ซ้อมเซ็นมาเพราะว่าเดิมเมื่อวานมันล็อกอยู่ ก็ซ้อมเซ็นมาแล้ววันนี้ก็เซ็นสวยกว่าเดิมนะ
เป็นไงล่ะเซ็นสวยกว่าเดิมมีภาพออกมายืนยันด้วยนะคุณจิตนา
มีภาพลายเซ็นเหรอคะ
ว่าเซ็นได้จริง
อ๋อ
เนี่ยนะฮะจากนายกรัฐมนตรีทีนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในหลายประเด็นนะครับแต่ว่าเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงความคืบหน้าของการยุบสภาเนี่ยนายกรัฐมนตรีบอกเพียงว่าการยุบสภาใกล้งวดทุกที
อะไรยุบสภาเลือกตั้งหาเสียงมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะวันนี้ทุกคนก็หากันอยู่
นี่แหละคือความคืบหน้า และเมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าในสัปดาห์หน้าจะยังมีการประชุมคณะรัฐมนตรีในฐานะรัฐบาลปกติอยู่ใช่หรือไม่
ใช่ไหม ก็หารือกันแล้วว่าทุกคนก็บอกว่าก็พร้อมจะร่วมกับนายกในการแก้ปัญหาให้ประชาชน
นายกบอกว่าคิดว่าอย่างนั้น
ในช่วงนี้ไปผ่านก่อนแล้วที่เหลือก็เป็นการ
นะ นายกรัฐมนตรียังได้ปฏิเสธ
ลาราชการอะไร
ข่าวการกระทบกระทั่งในการหาเสียงระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับประชาธิปัตย์นะครับโดยบอกว่าสอบถามเรื่องนี้ไปแล้วได้รับการยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไปฟังเสียงแล้วก็บรรยากาศในการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเด็นครับ
น้องไปหรือว่า ก็ยังอยู่วะ ยังอยู่ ผมไม่เห็นมีอะไรผมก็ถามท่าน เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนี่นะ เนาะบางทีก็ เอาไปพาดพิงกันไปกันมาเดี๋ยวมันก็มีเรื่องจนได้แหละผมก็ถามหัวหน้าพรรคมีไหมท่านบอกไม่มีก็จบ เอาละไม่ย้อนกลับไม่ครับความคืบหน้าเหรอก็คืบหน้าคือการยุบสภาก็ใกล้งวดลงทุกที นี่แหละคืบหน้าแล้วล่ะเนาะ ยังไม่รู้จำไม่ได้อยู่
ท่านนายกบอกว่าจะคุยกับพรรคร่วมกับแกนนำพรรคร่วมจะมีการพูดคุยหารือ
คุยแล้ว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  คุยแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะจ๊ะนะ
เรียกว่า
ท่านก็บอกแล้วแต่
สัปดาห์หน้าจะเป็นการประชุมครม.ในรูปแบบรัฐบาลสมดุลครั้งสุดท้าย
ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคิดว่า ก็ไม่มีเรื่องอยู่หลายเรื่องด้วยกัน ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่องที่ติดค้างอยู่นะก็อยากให้ ภาระต่างๆเนี่ย <clears throat> มันเพราะประชาชนเป็นคนเดือดร้อนไง ใช่ไหมก็พยายามจะแก้ให้ได้มากที่สุดนะไอ้เรื่องของการ อะไรยุบสภาเลือกตั้งหาเสียงมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะวันนี้ทุกคนก็หากันอยู่แล้วอะ ใช่ไหม ก็หาเรื่องกันแล้วว่าโอ้ยทุกคนก็บอกว่าก็พร้อมจะร่วมกับนายกในการแก้ปัญหาให้ประชาชนในช่วงนี้ไปพลางก่อนและที่เหลือก็เป็นการลาราชการไปอะไรไปกันแล้วแต่เนาะ เลิกพูดแล้วเรื่องมือฉัน
คุยกับพลเอกประวิตรไหมคะกรณีที่ท่านใหม่จะพบกับท่านใหม่ของก้าวคุณใด
ไม่ได้คุยอ่ะไม่ได้คุยก็เป็นสิทธิ์ของท่านใครจะคุยกันก็ถ้าเขาคุยกันนะคนรู้จักกันทำไมคุยกันไม่ได้เรา เนาะ
ยุบสภาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าอังคารหน้ายังมีประชุมครม.อยู่นะคะ
อืม อืม
ถามท่านนายกนายกไม่ตอบก็ต้องไปถามท่านนี้ค่ะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวว่าจะมีการยุบสภาในวันที่ 20 มีนาคม โดยกล่าวว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไม่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้เลย เรื่องนี้เนี่ยเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรี ส่วนปัญหาการแบ่งเขตเลือกตั้งจะทำให้วันเลือกตั้งขยับไปเป็นวันที่
การแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยฮะมันจะทำให้วันเลือกตั้งเลยเถิดไปถึงวันที่ 14
14 พฤษภาคมหรือไม่เรื่องนี้ก็อยู่ที่กกต. จะตัดสินใจ
ได้หรือเปล่า
ภายใต้กรอบเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดค่ะ
ที่กกต.
20ครับผมนายกเคย
ไม่ทราบ
นายกเคยเปรยเรื่องนี้บ้างไหมครับผม
ไม่เค ยเลยครับ
มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ทราบผมไม่รู้เรื่อง
แล้วอาจารย์คิดว่าวันนั้นเหมาะสมไหมครับผม
ไม่ทราบ ตอบไม่ถูกอยู่ที่นายกผมไม่ควรพูดอะไรทั้งนั้น
อาจารย์
และที่ไม่พูดเนี่ยเพราะไม่รู้ไม่ใช่ว่าความลับอะไรหรอกไม่รู้จริงๆ
ครับผม
อาจารย์ครับขอเรียนถามนิดนึงอย่างเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยฮะมันจะทำให้วันเลือกตั้งเลยเถิดไปถึงวันที่ 14 พฤษภาได้หรือเปล่าครับ
ไม่ทราบอันนี้มัน ได้ไหมพี่ อยู่ที่กกต.กำหนดนะฮะแต่ว่า
ครับ
นับระยะเวลาให้มันได้เวลาตามรัฐธรรมนูญก็แล้วกันภายในไม่อย่างน้อย45อย่างมาก60
45 ถ้ากรณียุบสภา
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ครับแล้วถ้าเป็นเงื่อนไขวันที่ 7 กับ 14 อันไหนมันจะเหมาะกว่ากันนะครับ
มันอยู่ที่ยุบวันไหน
ครับ
มันอยู่ที่ยุบวันไหนนะฮะ
ครับ
ถ้ายุบ20 14เป็นไปได้ไหมคะ
ผมไป มันยุบถ้า20ได้สิถ้า20
อาจารย์ครับระหว่างวันอาทิตย์ที่หยุด4 วันติดต่อกันกับวันอาทิตย์กับ2 วันธรรมดาเนี่ยมันจะมีผลได้เสียในการเมืองหรือเปล่า
กกต. เขาบอกว่าไม่มีผลได้เสียแล้วก็ไม่แตกต่าง ในการจัดการเลือกตั้งปกติในแง่ของผู้ใช้สิทธินะ
ครับ
อาจารย์แล้ววันนี้กกตมีการรายงานอะไรเข้ามาที่ประชุมครม.บ้างไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลยพี่ได้เลย
ไม่มีครับ